เหมียว <laughs> วิ่งมา มาแล้ว แม่เหมียว หลวงปู่มาแล้วครับ หลวงปู่กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ แม่เหมียวรอหลวงปู่กันตรงนี้เนาะ รอหลวงปู่กันอยู่ตรงนี้ โอ้โห รอกัน รอกันเต็มวัดเลย รอกันทุกเหมียวเลย เอา ใครวิ่งมา ใครวิ่งมา ใครวิ่งมาก็มีครับ รอรับหลวงปู่กันทั้งเหมียวเล็กเหมียวใหญ่ ถ้าเหมียวน้อยก็มา เหมียวน้อยก็มา เหมียวน้อยเหมียวเล็กก็มาครับ โอ้ เหมียวเล็กก็มาอยู่ตรงนี้ รอหลวงปู่กันนะ ปู่มาแล้วครับ ปู่กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วแม่แมวทั้งหลาย มารอรับหลวงปู่กันใหญ่เลย รับด้วยความสุขใจ รับหลวงปู่แสดงความรักหลวงปู่ด้วยความสุขใจ จะได้กินอาหารอร่อยๆ จากการบิณฑบาตมาและซื้อมาอาหารสดยามเช้า มาแล้ว หลวงปู่กลับมาแล้วนะ เข้ามาในวัดแล้ว เร็ว นั่งรอตรงนี้สักครู่หนึ่งเนาะ รอตรงนี้ก่อน แต่งเนื้อแต่งตัว แต่งเนื้อแต่งตัว เช็ดเนื้อเช็ดตัว ทำความสะอาดเนื้อตัวให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาหม่ำกัน ค่อยมาหม่ำกัน หลวงปู่กลับเข้ามาแล้วครับ วันนี้แม่เหมียวช่วยงานหลวงปู่ได้ไหม หลวงปู่จะเก็บกวาดวัดอีกแล้ว วัดรกจังเลย ใบไม้ร่วงเมื่อวานไม่ได้ทำ เมื่อวานนี้ทำงานอย่างอื่น <laughs> ใบไม้ร่วงเต็มเลยครับ เมื่อคืนมีลมมานิดหนึ่งครับ กลับกันแล้วครับ เดี๋ยวแม่เหมียวน้องเราก็เนาะ เดี๋ยวปู่จัดอาหารให้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็กินอาหารอร่อยอร่อยกันเนาะ ครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียว ที่ออกไปรับหลวงปู่กัน ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ก็ขอความสุขทั้งหลายจงมีแด่ทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียวด้วยดีตลอดมาและตลอดไป จงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวปู่จะเตรียมอาหารให้ครับ รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะรอก่อนนะ ครับรอก่อนเนาะเดี๋ยวจะจัดอาหารให้กินนะครับแป๊บเดียวครับ ก็ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกการทุกคนทุกท่านสาธุ